One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีสิงห์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีสิงห์ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ เหมือนเดิมอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวจิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวขึ้นไลน์ไว้ให้ทุกครั้งเลยจิ๊บนะจ๊ะ45ไม่มีแอดนะเป็นไลน์ธรรมดาทักเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะ มาดูดวงกันเลยนะคะสำหรับราศีสิงห์เดือนมกราคมพ.ศ. 2567 ทั้งคนโสดและมีคู่นะคะเดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อนแล้วก็ค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่คนโสดแบบมีคนคุยมาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างกับคนคุยในเดือนมกราคมนะคะสำหรับราศีสิงห์ไพ่บอกแบบนี้ถือว่าดีแบบดีมากอะราศีสิงห์ที่มีคนคุยนะเหมือน The Sun The Sun คือมีความสุขมากมากนะแล้วก็แถมยังรู้หน้าที่ซึ่งกันและกันคือมีความสุขมากเวลาที่ได้เจอเวลาที่ได้คุยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มีความสุขไปหมดเหมือนคนมีแฟนแล้วทั้งที่ยังไม่มีสถานะคุยกันแล้วต่างฝ่ายต่างรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอะไรอีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องการอะไรรู้หน้าที่กันทั้งสองคนเกี่ยวกับเรื่องของความรักคนนี้มาแบบนี้งั้นผมทำแบบนี้งั้นเธอทำแบบนั้นอะไรแบบนี้เข้ากันได้หมดถือว่าเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคนคุยในเดือนมกราคมความสัมพันธ์คือดีเลิศ 100% มีความสุขมากๆในเดือนมกราคมนะอิจฉาเลยสำหรับราศีสิงห์ แถมมี The Devil ในความสัมพันธ์ดีนะสำหรับคนที่แบบกำลังเพิ่งคุยกันแล้วมี The Devil มันแปลว่าเขาโหยหาเราเขาอยากใกล้ชิดเราเขาอยากเจอเราเขาอยากอยู่กับเราเขาอยากกอดเราเขาอยากหอมเราเขาอยากทุกสิ่งทุกอย่างกับเราเเข้าใจไหม เขาแบบมีความโหยหาเราอย่างมากมีความคลั่งไคล้มีความ crazy เรามากมีความแบบแทบบ้าทุกครั้งที่เจอเราอารมณ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีมากสำหรับคนที่เพิ่งคบกันเนี่ยมันจะดีมากๆคือเขาโหยหาเราตลอดเวลาแม้เขาจะติดต่อเราน้อยก็ตามแต่จริงๆอาการเขาหนักเขาหรือเธอคนนั้นนะอาการหนักเราเองก็หนักเหมือนกันไม่ใช่ย่อยเพราะมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์และแถมต่างฝ่ายต่างให้ความสำคัญซึ่งกันและกันสูงมากแล้วก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายนึงมีค่าสำหรับเรา เราเองก็มีค่าสำหรับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์สำหรับราศีสิงห์ในเดือนมกราคมคือดีมากให้ระวังไว้นิดเดียวค่ะไม่รู้ว่าจะระวังดีไหมหรือว่าสนับสนุนไม่รู้นะ The Devil ยังบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งซึ่งกันและกัน ถ้าเคยแค่จับมือก็อาจจะขยับเป็นหอมแก้มถ้าใครเคยหอมแก้มแล้วอาจจะขยับไปมากกว่านั้น ประมาณนี้ ให้ระวังเรื่องนี้ให้ระวังเรื่องนี้ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าไม่ต้องให้ระวังก็ได้ค่ะรออยู่อะไรอย่างนี้ อ่ะโอเค นะประมาณนี้คือดีครบดีมากสำหรับเดือนมกราคมราศีสิงห์นะคนที่มีคนคุยคือ perfect ดีทุกอย่างสบายใจได้ในเดือนมกราคมเกี่ยวกับเรื่องของความรักมาดูในส่วนของคนโสดสนิทราศีสิงห์บ้างในเดือนมกราคมสำหรับคนโสดสนิทเหงาหงอยซ้อยเศร้าหน่อยนะโสดก็โสดต่อไปจริงๆโสดแบบคิดมาก โสดแบบคิดถึงความรัก ว่าถ้ามีครั้งใหม่ฉันจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้วฉันจะแก้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็อึดอัดแล้วก็เริ่มเบื่อหน่ายกับความรักรู้สึกแย่ๆรู้สึกงอนรู้สึกน้อยใจรู้สึกเศร้าใจรู้สึกเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจของตัวเองเอาเป็นว่ารู้สึกอยากปรับปรุงแก้ไขความรักในครั้งเก่าประมาณนี้แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นคนโสดก็จะมีหงอยๆเหงาๆเล็กน้อยมีอาการเหงานั่นแหละราศีสิงห์ค่อนข้างเหงาสำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทก็ยังโสดต่อไปยังไม่มีใครเข้ามานะในไพ่ยังไม่ได้บ่งบอกว่ามีใครเข้ามาเพียงแต่ว่าคิดถึงเรื่องความรักครั้งเก่าอยากจะแก้อะไรในความรักครั้งใหม่วางแผนเอาไว้ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกอะไรแบบนี้มากกว่านะคะอ่ะมาดูว่าแล้วถ้ามีคนเข้ามาในเดือนมกราคมล่ะ สำหรับราศีสิงห์เขาหรือเธอคนนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ว่าจะมีลักษณะเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่มีความสุขมากเป็นคนโสดที่มีความสุขเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างมีความสุขสนุกสนานเป็นคนที่เพื่อนเพื่อนอาจจะแนะนำนะราศีสิงห์ถ้าจะเจอก็จะเจอจากการที่คนแนะนำมาให้รู้จักหรือไปเจอกันในสังคมใหม่ๆเช่นปาร์ตี้สังสรรค์หมู่เพื่อนฝูงอาจจะได้ทำความรู้จักกับใครบางคนแต่เป็นลักษณะแบบคุยเรื่อยๆยังไม่มีสถานะยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้รู้สึกว่าคลิกอะไรกันมากคุยแบบมีปัญหาบ้างอุปสรรคเล็กน้อยคุยแล้วไม่เข้ากันบ้างเล็กๆน้อยๆคุยแบบมีทิฐิคุยแบบกักๆกันน่ะไม่ได้เหมือนแบบว่าบอกเลยว่าชอบหรือตามจีบว่าชอบแต่คุยกันไปอย่างนั้นอย่างนั้นเองอารมณ์ประมาณนี้นะคะเขาหรือเธอคนนั้นก็เป็นลักษณะประมาณนี้คุยไปเรื่อยๆมีคนแนะนำให้รู้จักบางครั้งก็รู้สึกว่ามีทิฐิด้วยซ้ำไม่ยอมกันขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็เลยยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยคลิกกันเท่าไหร่สำหรับคนคุยคนที่จะเข้ามาในเดือนมกราคมสำหรับราศีสิงห์นะคะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีสิงห์เนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักสำหรับคนโสดไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณสามารถที่จะโปรยเสน่ห์ไปได้เรื่อยๆนะไพ่แนะนำให้โปรยเสน่ห์ชอบใครโปรยเสน่ห์กับคนนั้นแล้วก็แสดงความจริงใจให้เขารู้เขาก็จะแสดงความจริงใจกลับมาเหมือนกันไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวเปิดโอกาสให้กับตัวเองเรื่อยๆช่วยเปิดโอกาสให้กับตัวเองหน่อยเพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนที่พร้อมในทุกๆด้านเป็นคนที่มีค่ามากๆควรค่าแก่การมีแฟนนะอารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าให้ระวังตัวเองนิดนึงคุณอาจจะขี้หงุดหงิดไปหน่อยในช่วงเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นไพ่บอกนะที่ไพ่แนะนำก็คือให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองเยอะๆนะแล้วก็โปรยเสน่ห์ได้ก็โปรยเสน่ห์ไม่ผิดนะคะที่เราจะแบบโปรยเสน่ห์ให้คนที่เราชอบรู้ไพ่บอกแบบนี้นะไพ่แนะนำแบบนี้สำหรับราศีสิงห์ที่เป็นโสดค่ะ สำหรับราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักในเดือนมกราคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลย ระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะราศีสิงห์ในเดือนมกราคมไพ่บอกแบบนี้ ถือว่าดีอ่ะราศีสิงห์ที่มีคู่หรือมีคนคุยนี่ค่อนข้างดีเลยนะเดือนมกราคม ความสัมพันธ์นะ เรื่องราวที่คุมเอาไว้เป็นไพ่10เหรียญ10เหรียญมันแปลว่า คุณมีความเหนียวแน่นซึ่งกันและกันคุณค่อนข้างจะเหนียวแน่นในเรื่องของความรู้สึกมั่นคงมากในเรื่องของความรู้สึกเหนียวแน่นอยากสร้างอนาคตร่วมกันอยากซื้อบ้านด้วยกันอยากวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันมันเหนียวแน่นมากคือฉันไม่ได้มองใครอีกแล้วอารมณ์ประมาณนี้นะนี่คือคู่รักราศีสิงห์ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้มีบ้างบางครั้งที่อึดอัดในบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันในบางเรื่องที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันในเดือนมกราคมจะสร้างความอึดอัดแต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณยังดีมากมากถึงแม้จะคุยกันไม่มากก็ตาม อาจจะเจอกันไม่บ่อยก็ตามแต่ว่าการสื่อสารของคุณเป็นไปด้วยดีนะคะคือโดยรวมถือว่าดีมีบางเรื่องที่ คิดเห็นไม่ตรงกันแล้วก็อึดอัดบ้างเล็กๆน้อยๆนอกนั้นความสัมพันธ์คือก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ตั้งใจจะสร้างครอบครัวด้วยกันวางแผนครอบครัวด้วยกันอารมณ์ประมาณนี้คือดีดีมาเจาะลึกในส่วนของความรู้สึกบ้างนะคะว่าคู่ของราศีสิงห์เนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนมกราคมอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีสิงห์เองก็เป็นไปได้ด้วยพลังงานสลับกันนะคะไพ่บอกแบบนี้คู่ของคุณนะเขารู้สึกว่าเขามีคู่รักที่ดีมากหวานมากมีความสุขมากทำให้เขามีความสุขสบายใจได้ในเรื่องของความรักรู้สึกว่าในเดือนนี้มีแต่ความหวานเต็มไปหมดคุยกันบ่อยต้องการที่จะคุยกันบ่อยแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้น เป็นคนที่เขารู้สึกว่าตรงสเปคทุกอย่างเป็นความรักที่หวาน และตรงสเปคเป็นผู้หญิงที่ใช่เป็นผู้ชายที่ชอบคือมันจะอะไรดีขนาดนี้นะคะสำหรับความรู้สึกก็รู้สึกแบบนี้อีกคือดีมากเขารู้สึกดีจริงๆเขารู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างโปรยเสน่ห์ใส่กันต่างฝ่ายต่างยังให้ความสำคัญยังมีการเล่นกันล้อกันหยอกล้อโปรยเสน่ห์กันแล้วก็แสดงออกชัดเจนว่าเนี่ยต้องการที่จะเป็นแฟนจริงๆต้องการที่จะจีบจริงๆต่างฝ่ายต่างเขารู้สึกว่าเขาต้องการความรักครั้งนี้มากแล้วเขาก็แสดงออกแบบนั้นให้คุณได้เห็นจริงๆคือสู้เพื่อความรักครั้งนี้อยากได้ความรักครั้งนี้ต้องการความรักครั้งนี้มาเป็นความรักของเขาจริงๆของเธอคนนั้นจริงๆประมาณนี้นี่คือความรู้สึกของเขาหรือเธอคนนั้นราศีสิงห์อ่ะดูมีค่ามากเลยนะบอกได้เลยดูมีค่ามากเลยในเดือนมกราคมนะคะอิจฉาอ่ะ มาดูในส่วนของความรู้สึกของราศีสิงห์บ้างว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วไพ่บอกแบบนี้ราศีสิงห์รู้สึกว่ายังต้องปรับความเข้าใจกันอีกเยอะราศีสิงห์ยังรู้สึกเศร้าๆในบางเรื่องที่เวลาทะเลาะกันทีไรราศีสิงห์จะเศร้าแล้วก็เก็บมาคิดมากอยู่คนเดียวถึงแม้จะไม่ค่อยพูดออกไป แล้วก็จะมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกอึดอัดเวลาที่ทะเลาะกัน ราศีสิงห์อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งปรับอะไรอีกเยอะ เพื่อที่จะได้ความรักมันจะได้ไปต่อ ที่ราศีสิงห์ต้องการให้ปรับเพราะว่าราศีสิงห์ก็เห็นคนคนนี้เป็นคนที่สำคัญที่สุดเช่นกัน แล้วก็อยากที่จะเดินไปด้วยกันจริงๆ ก็เลยอยากให้แก้ อยากให้ปรับเพื่อให้มันไปด้วยกันได้ดีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีสิงห์ยังติดอยู่ว่าเอ้ยมันมีเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่พอใจราศีสิงห์ประมาณนี้ แต่ว่าในเรื่องของความรักราศีสิงห์ก็ให้คนคนนี้ เป็นคนที่เป็นที่หนึ่งและสำคัญที่สุดสำหรับเธอหรือเขาคนนั้นเหมือนกันประมาณนี้ ก็เป็นความรู้สึกดีๆนะมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักนะคะไพ่บอกแบบนี้ไพ่บอกว่าคุณกับเขามีความสุขมากๆในเรื่องของความรักครั้งนี้ไอ้ที่มันจะน่าเบื่อก็เพราะกฎระเบียบที่ถูกสร้างขึ้นมาหรือว่า กฎระเบียบต่างๆที่ต่างฝ่ายต่างสร้างขึ้นมาหรือใครบางคนในหนึ่งในนั้นเนี่ยสร้างขึ้นมามันก็เลยทำให้เกิดเรื่องน่าเบื่อหรืออาจจะเป็นคนอื่นไปเลยเช่นพ่อแม่ไม่ให้คบกันเพื่อนฝูงหรือสังคมไม่ได้เห็นด้วยในการรักกันมันก็เลยเป็นเรื่องน่าเบื่อถ้าเป็นเรื่องของคุณสองคนจริงๆกับคุณรักกันและมีความสุขมากมากคุณต่างฝ่ายต่างชอบกันต่างอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างมันเข้ากันได้หมดในทุกๆเรื่องในเรื่องเซ็กก็ยังเข้ากันได้เลยไพ่บอกแบบนี้แล้วก็ แม้คุณจะทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะเอาเป็นว่าไพ่แค่บอกว่าลองคิดดีๆสิว่าไอ้ความน่าเบื่อหรือความที่มันน่าเบื่อและอึดอัดพวกนี้มันไม่ได้เกิดจากตัวคุณเลยจริงๆหรอกมันเกิดจากผลพวงของสังคมหรือสิ่งรอบข้างหรือว่ากฎระเบียบต่างๆมากกว่าถ้าตัวคุณสองคนจริงๆอ่ะคุณรักกันและมีความสุขมากค่ะไพ่บอกแบบนี้นะคะขอให้รักกันไปนานๆนะดูท่าทางราศีสิงห์ที่มีคู่หรือมีคนคุยเนี่ยจะค่อนข้างแฮปปี้มากในเดือนมกราคมก็ขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ